พิกัดยา7สิ่ง 6 พิกัด 1. กำหนดจำนวนเขาสัตว์ 7 อย่างคือ พิกัดสัตตเขา เขากระทิง เขากวาง เขาเลียงผา เขาวัว เขาควาย เขาแพะ เขาแกะ พิกัดสัตตเขาสรรพคุณ ดับพิษ ถอนพิษ แก้พิษไข้ร้อน ถอนพิษผิดสำแดง ไข้พิษ ไข้กาฬ พิกัดสัตตเขา ทิง วัวควาย กวางผา แพะแกะ 2. จำกัดจำนวนตัวยาแก้เมือกมัน เสมหะมีกลิ่น 7 อย่างคือ พิกัดสัตตปรเมหะ ต้นตำแยตัวผู้ ต้นตำแยตัวเมีย ต้นก้นปิด ลูกกระวาน โกดกระดูก ลูกรักเทศ ตรีผลาวสัง พิกัดสัตตปรเมหะสรรพคุณ ชำระเมือกมันในลำไส้ แก้ประเมหะ 20 ประการ ชำระมลทินโทษให้ตก แก้อุจจาระธาตุลามก พิกัดสัตตปรเมหะ ตำแยผู้เมีย ตรีก้นลูก เจ็บกระดูก ร้องดังกระวาน 3. จำกัดจำนวนตัวยามีชื่อเป็นทอง 7 อย่างคือ พิกัดสัตตโลหะ รากทองกวาว รากทองหลางหนาม รากทองหลางใบมน รากทองโหลง รากทองพันช่าง รากฟักทอง รากต้นใบทอง พิกัดสัตตโลหะสรรพคุณ แก้โรคดี เสมหะ และลมที่เป็นพิษ แก้ริดสีดวง ทำลายพยาธิ พิกัดสัตตโลหะ กวาว หนาม มน โหลง ช่าง ฟักทอง ใบทอง 4. จำกัดจำนวนตัวยาที่มีชื่อเป็นโกฏ 7 อย่างคือ พิกัดสัตตโกฏ โกฏสอ โกฏเขม่า โกฏหัวบัว โกฏเชียง โกฏจุลาลัมพา โกฏก้านพร้าว โกฏกระดูก พิกัดสัตตโกฏสรรพคุณ ชูกำลัง บำรุงโลหิต แก้โรคปอด แก้หอบสะอึก แก้ไข้จับ แก้ไข้เพื่อเสมหะ หืด ไอ พิกัดสัตตโกฏเชียงสอ ขอหัวบัว เขม่าชั่ว ลักจุลา ก้านพร้าว เผากระดูก 5. จำกัดจำนวนตัวยาที่มีชื่อว่าเทียน 7 อย่าง คือ พิกัดสัตตเทียน เทียนดำ เทียนแดง เทียนขาว เทียนข้าวเปลือก เทียนตาตั๊กแตน เทียนสัตบุตร เทียนเยาวพานี พิกัดสัตตเทียนสรรพคุณ แก้ลม เสมหะและดีระคนกัน บำรุงกำลัง แก้พิษโลหิต แก้นิ่ว แก้มุตกิด แก้พรรดึก พิกัดสัตตเทียน ตั๊กแตนขาวกินข้าวเปลือก ไม่มีเลือกว่าแดงดำ จาก 5 พาณีนำ สัตบุตร ชุด 7 เทียน 6 จำกัดจำนวนเกสรดอกไม้ 7 อย่างคือ พิกัดเกสรทั้ง 7 ดอกมะลิ ดอกพิกุล ดอกบุญนาค ดอกสารภี เกสรบัวหลวง ดอกจำปา ดอกกระดังงา พิกัดเกสรทั้ง 7 สรรพคุณ แก้ร้อนในกระหายน้ำ บำรุงหัวใจ ชูกำลัง แก้ลมวิงเวียน แก้โรคตา แก้ไข้เพื่อปัทวีธาตุ พิกัดเกสรทั้ง 7 มะลิ พิกุล บุญนาค สารภี เกสรบัวหลวง จำปา กระดังงา